นี่เอาคัทเอาท์ลงก่อน คัทเอาท์ลงแล้วก็จะไม่มีไฟ โอเคไม่มีไฟ แล้วก็ถอดสายไฟออกก่อน จากสายดิน สายไฟ อันนี้เป็นเส้นที่ไม่มีไฟ ถอดออก ต่อไปจะเป็นเส้นที่มีไฟ เส้นสีฟ้าเนี่ยเขาจะมีไฟ ถอดออก พันไว้เพื่อความปลอดภัย สายเส้นนี้จะมีไฟ พอเรากลับมาทำเราก็จะจำได้ว่าอ๋อเส้นนี้มีไฟนะ เส้นอื่นไม่มีไฟถอดออก ปลอดภัย ถอดออกจากเครื่อง ถอดสาย เครื่องทำน้ำอุ่นออก อันนี้เป็นสายน้ำเข้ามาในเครื่อง แล้วก็ถอดออก ก่อนถอดปิดให้เรียบร้อย งง ช่างก็งงกัน ถอดออกให้เรียบร้อย น้ำมันจะไหลออก โอเค ออกแล้ว เนี่ยได้มาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เอาขึ้นรถ ไปให้ช่างซ่อม <laughs> อะไรครับเนี่ย
วิธีซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นเหรอ
อ่ะ แจ๋ว
<laughs>